สวัสดีแฟนรายการยิปซีส่องทะลุฟ้านะคะ วันนี้เรามาพบกับพี่แนะนำตัวเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องมุก สวัสดีค่ะ อาจารย์กวินทิพย์เทวีโชตินะคะ อาจารย์พยากรณ์ไพ่ยิปซีและโหราศาสตร์ชั้นสูงวันนี้ได้มาพบกับท่านผู้ชมในรายการส่องทะลุฟ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็มีความดีใจแล้วก็ยินดีนะคะ
ค่ะ
ชื่อปกติเนี่ย ถ้าเรียกภาษากันเองก็คือจะเป็นพี่ตุ๊กตา
เป็นพี่ตุ๊กตาค่ะ
พี่ตุ๊กตานะคะ ก็ดูยิปซีมานานแล
ดูยิปซีมานานแล้วค่ะ
้วแล้วก็มีความรู้เรื่องโหราศาสตร์ไทยด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามีอะไรดีๆมานำเสนอกันอีกมากมายเลย
ค่ะ มะแน่นอนค่ะสำหรับรายการแฟนส่องทะลุฟ้านะคะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ อันนี้เป็นประจำเดือนของเดือนธันวาคมนะคะ
ค่ะ
ก็ท่านใดที่จังสั่งปฏิทินนะคะของปีหกสี่ก็สามารถที่จะสั่งกันเข้ามาได้นะคะ ที่ ศูนย์ เก้า สี่ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า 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 ค่ะ หรือติดต่อจะดูยิปซีหรือโหราศาสตร์กับอาจารย์บุญสุภาก็สามารถที่ติดต่อเข้ามาได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่
ได้ค่ะ
ราศีธน
ธนูนะคะ
ู ค่ะ
เราจะพูดถึงราศีธนูในแง่เรื่องของการงาน การเงิน ความรักสุขภาพและที่สำคัญคือโชคลาภนะคะว่าในราศีธนูประจำเดือนนี้
สุขภาพและก็โชคลาภ ค่ะ
มีอะไรบ้างนะคะ อาจารย์เริ่มจับเลยนะคะเป็นตัวแทนของชาวราศีธนูนะคะ
ค่ะ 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 ก็ผู้ที่เกิดราศีธนูนะคะ ก็เป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่
ค่ะ
สิบสี่ ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคมค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ และโชคลาภนะคะ ครบแล้วค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีธนูนั้นในเดือนธันวาคมใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ เป็นอย่างไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะ โอ้
การงาน
การงาน โอ้ย การเงิน
การเงิน
อือหือ
และก็ความรัก
ความรักค่ะ
สุขภาพ
สุขภาพหนักหน่อยนะคะ
และก็โชคลาภค่ะ
โชคลาภดีมากค่ะเอาละค่ะ
เรามาเริ่มที่การงานค่ะ
เรามาเริ่มที่การงานกันก่อนนะคะ การงานตัวนี้เนี่ยได้ไพ่ Hermit นะคะ ไพ่นี้เนี่ยบ่งบอกว่าการงานของคุณเนี่ยก็ยังอยู่ในในภาพพจน์หรือในเรื่องที่ที่ดีนะคะค่ะ
อืม อ๋อ
อยู่ในเรื่องที่ดีเพียงแต่ว่าอาจจะต้องใช้สติความจำสมองนิดนึงที่จะ
ค่ะ
ทำให้การงานของคุณนั้นรื่นไหลไปได้นะคะ
ค่ะความพยายาม
ความพยายามใช่ค่ะ มันก็จะช่วยให้การงานของคุณเนี่ยเดินหน้าไปได้ แต่ว่าอย่างไรก็ตามไพ่ Hermit เนี่ยนะคะ มันก็จะเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าคุณน่ะก็ยังอยู่ในตัวเป็นยังอยู่กับตัวของตัวเอง
อ๋อ
ค่ะยังอยู่กับตัวของตัวเองคือยังเหมือนกับ ยังไม่อยากที่จะแบบออกนอกกรอบนอกความคิดของตัวเอง
ค่ะ ยังมีความคิดเป็นของตัวเองสูงยังมั่นใจในตัวเอง
ยังมีความคิดเป็นของตัวเองสูงอยู่ใช่ยังมั่นใจในตัวเองอยู่
ค่ะ
แต่ถ้าอย่างไรแล้วเนี่ยในในแง่ของการทำงานเนี่ยถ้าเราได้ดูจากคนรอบข้างนะคะเราพูดคุยกับคนรอบข้างบ้างมันก็จะทำให้มีแสงสว่างมีช่องทางมีอะไรเกิดขึ้นมากมายนะคะนี่ก็คือในเรื่องของ
ค่ะ
การงาน
การงาน
ของคนที่ราศีธนูประจำเดือนธันวาคม
ใช่ค่ะ
นะคะ
และ
ทีนี้มาดูเรื่องของการเงินนะคะอยากจะบอกว่าการเงินของชาวราศีธนูนะคะในช่วงเดือนธันวาคมนี้เนี่ย
การเงิน
เป็นช่วงที่คุณนะคะมีการเงินที่ดีมากเลยนะคะได้สี่เหรียญสี่เหรียญนี่คุณจะริเริ่มคุณจะดำเนินการคุณจะเปิดกิจการคุณจะทำอะไรทุกอย่างนะคะ
อืม ประสบความสำเร็จ
จะประสบความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองขึ้นมา
อืม
สี่เหรียญเนี่ยมันเป็นโอกาสที่คุณจะได้เริ่มต้นตั้งต้นนะคะเริ่มต้นตั้งต้นในในสิ่งที่คุณคาดหวังไว้
ค่ะ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี
ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเพราะว่ายังไงแล้วเนี่ยถ้าคุณทำนะไพ่สี่เหรียญขึ้นมาคุณสำเร็จแน่นอน
ค่ะ โอ
นะคะเพียง้ แต่ว่า
ก็
มันเป็นการเริ่มต้น
แสดงความยินดีให้กับชาวราศีธนู
ได้ชาวราศีธนูด้วยนะคะอันนี้ก็คือเรื่องของการเงินนะคะ
ค่ะ การเงิน ค่ะ
ต่อไปเรื่องของการงานการเงินความรักนะคะ
รักความรักค่ะ
ความรักนี่เขาบอกว่ามันลงไพ่ด้วยเดทแต่ว่าคำว่าเดทเนี่ยเราอย่าไปตีว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเลวร้ายลงไปทั้งหมดนะคะแต่มันอาจจะเป็นช่วงหนึ่งของความรักในในเดือนนี้ว่ามันอาจจะมีส่อถึงความเอ่อเอ่อ
ค่ะ ค่ะ
ที่ผ่านมามันอาจจะสดชื่นรื่นเริงมันอาจจะดรอปลงไปนิดนึงแต่ก็ไม่ถึงกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันจะมันจะเฟลลงไปนะคะ
อืม ค่ะ มันจะแย่ลง
มันก็มันจะแย่ลงแต่ว่า มันจะมีโอกาสคำว่าเดทมันอาจจะหมายถึงการดับเพื่อเริ่มต้นใหม่
การดับและเกิดขึ้นใหม่
เออการดับแล้วเกิดขึ้นใหม่ถ้าคุณมีปัญหาเอ่อเกี่ยวกับความรักในช่วงนี้อาจจะมีการตัดรอนกันมีการอะไรกันมันจะเป็นช่วงที่คุณจะมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่พบคนใหม่
ค่ะ อืม
อะไรใหม่ได้ในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะแต่ก็การพบคนใหม่การเริ่มต้นใหม่นี้ไม่ได้หมายความว่า
ค่ะ ค่ะ จะต้องเลิกรากัน
เออจะต้องเลิกรากันมันอาจจะ
บางทีอาจจะมีปัญหากันแต่เริ่มต้นใหม่กันได้
มีปัญหามาแล้วก็เคลียร์กันได้เริ่มต้นใหม่ ที่เขาบอกว่า
ค่ะ
ทุกวันเป็นวันเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ นะคะอยากให้มองอยากให้มองความเดทเนี่ยมันเป็นมันเป็นมันเป็นสิ่งที่ดีด้วยมันมันไม่ได้หมายถึง
ค่ะ ค่ะ
สถานการณ์ที่จะเลวร้ายลงไปแย่ลงนะคะ
แย่ลง ค่ะ
อันนี้ก็เป็นความรักนะคะ
แล้วมารู้เรื่องสุขภาพค่ะ
สุขภาพเขาบอกว่าเรื่องสุขภาพของชาวราศีธนูเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เขาบอกว่าเนื่องจากคุณตรากตรำทำงานหนักมากเหลือเกิน
อ๋อ
เนาะคะมันได้ไพ่มาตั้งหลายไม้เนี่ย
ใช้ความคิดความมั่นใจคือ
ใช้ความคิดใช้แรงกายแรงใจในการทำงานก็หนักอยู่แต่ก็ขอให้คนอดทนเพราะว่าไม้ที่
ค่ะ ค่ะ
การสุขภาพที่มันได้มาตรงนี้เนี่ย คือมันบ่งบอกว่าเออ
เป็นไม้เท้า
มัน คุณ คุณทำงานมากอะ สุขภาพก็ดูแลด้วยนะคะ
ค่ะ
มันก็จะทำให้คุณปลอดโปร่ง
สุขภาพก็จะมาทางเรื่องด้านการงาน
เออ ใช่ ก็คือ คือ คือการที่เราโหมงานหนัก หรือเราทำงานหนักมา ผลมาจากการทำงานเนี่ย มันก็ทำให้สุขภาพของเราเนี่ยอาจจะ อาจจะ
ค่ะพักผ่อนน้อย
หนักหน่วงลงไปพักผ่อนน้อยก็ดูแลนิดนึง แต่ก็ไม่ถึงกับ
ค่ะ
ไม่ ไม่เป็นอะไรนะคะ ไม่เป็นอะไร เพราะว่า เอ่อ เป็นไพ่ไม้เท้านะคะ
ค่ะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายมาลุ้นเรื่องโชคลาภค่ะ
สุดท้าย โชคลาภไพ่ The Star นะคะ The Star ออกมาเนี่ยนะคะ เขาบอกว่ามันเป็นไพ่ที่ทำให้เราอะค่ะเหมือนกับให้เรารู้สึกว่าความหวังในการที่เราสิ่งที่เราคาดหวังค่ะ
อืม
มันก็ยังคงมีอยู่
อ๋อ
นะคะ อาจจะหวังโชคลาภมันไม่ได้หมายถึงว่าการเสี่ยงทายเรื่องหวยอย่างเดียว หรือว่าเรื่องลอตเตอรี่อย่างเดียว หรือเรื่องอบายมุขอย่างเดียวนะคะ
ค่ะ
แต่โชคลาภนี้เนี่ยมันก็จะมาทางหลายทาง นั่นเห็นว่า
อืม
ถ้าเรา ถ้าเรา เอ่อ ปล่อยความคิดมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เหมือนกับเราเทน้ำลงไปอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
มันก็จะทำให้โชคลาภของเรานั้นเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ อย่าไปซีเรียส พูดง่ายๆ คืออย่าไปซีเรียส
อ๋อ
ให้ปล่อยมันไปตามตาม
ค่ะ
ตามตามระยะเวลา
แต่ว่าชาวราศีธนูเนี่ย
ชาวราศีธนูมีโอกาสมีโชคลาภแน่นอน
มีโอกาสมีโชค
เพราะว่าเป็นไพ่เดอะสตาร์นะคะ
อ๋อ ค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาสรุปให้กับชาวราศีธนูกันนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ ก็ละเอียดมากเลยค่ะ
ละเอียดไหมคะ <chuckles> ค่ะ
การงานนะคะก็จะเป็นใช้ความอดทนของตัวเองเพราะว่ายังมีความคิดเป็นของตัวเองเนี่ยสูง
ใช้ความอดทนของตัวเอง มีความคิดเป็นของตัวเองสูง
ก็อาจจะเหนื่อยทางกดดันทั้งเรื่องของความคิด
ใช่
เพราะว่า
ใช่ค่ะ
เหมือนเราอยากจะปรึกษาคนอื่นเนี่ย เราก็ยังเชื่อมั่นในตัวเองในเรื่องของการงานนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เรื่องของการเงินเนี่ย สี่เหรียญเป็นเรื่องที่ดี
เรื่องที่ดีเริ่มต้น
เริ่ม กิจการใหม่ เริ่มต้นใหม่
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้นะคะ ในเรื่องของการเงิน
มันก็
หรือจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในเรื่องของการเงินก็ได้
ค่ะ ค่ะ มันก็จะมีโอกาสได้
นะคะการกู้ การอะไร การเจรจาก็จะไปได้ดี
โอ้โฮ ไปได้ดีเลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็เรื่องของความรัก ความรักเนี่ยเป็นการที่ดับและเกิดขึ้นใหม่ เราใช้คำว่าดี
ค่ะ
ถ้าใครที่มีคู่เนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็อาจจะปรึกษากันแล้วก็เกิดขึ้นใหม่ได้ หรือถ้าจบการแยกทางกัน
เออ
ต่างคนก็ต่างไปเจอในสิ่งที่ดีได
ต่างไปเจอสิ่งที่ดีได้
้
ใช่ค่ะ
นั่นเองนะคะ ค่ะ แล้วก็มาที่เรื่องของสุขภาพ
สุขภาพ
สุขภาพได้ไม้เท้า มันเชื่อมโยงมากับการงาน
ค่ะ
ก็อาจจะมาในสุขภาพที่ต้องระวังเรื่องของการทำงาน
ค่ะ
เราอาจจะพักผ่อนไม่เพียงพอใช้ความคิดความเครียดนั่น่เองนะคะ
ค่ะ อืมใช ค่ะ
แล้วก็เรื่องสุดท้ายจะเป็นเรื่องของโชคลาภ
ค่ะ ค่ะ
ชาวราศีธนูเนี่ยมีโอกาสมีโชคลาภขึ้นมาแล้ว
มีโอกาสมีโชคลาภขึ้นมา
อย่างที่พี่ขอเรียกพี่ตุ๊กตานะคะ อย่างที่พี่อย่างที่อาจารย์ตุ๊กตาเนี่ยได้พูดคือใช่ค่ะ
ได้ค่ะ ชินกัน <chuckles>
ได้ได้ดูไพ่ขึ้นมาว่ามีโอกาสมีโชคลาภ
ค่ะ
แต่มันจะมาตามธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ
ของชาวราศีธนูนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ก็ราศีธนูนะคะ วันนี้เราก็ได้ความรู้กันเต็มที่เลย
ค่ะ
มีโหราศาสตร์อะไรอยากจะเสริมให้กับชาวราศีธนูไหมคะ
เอ่อชาวราศีธนูเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นรอยต่อ เป็น เป็น เป็นรอยต่อของ เอ่อ ของช่วงปลายเดือน
อ่
เก่ากับต้นเดือนใหม่
ค่ะ
นะคะ ฉะนั้นชาวราศีธนูเนี่ย เอ่อ ในช่วงเดือน สิบสอง เนี่ยมันก็จะเป็นช่วงที่ทำให้เรามี มีความคิดว่าเราอยากจะได้อะไรใหม่ๆในช่วงปีใหม่
อ๋อค่ะ
นะคะ นั่นนั่นก็คือมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ
ก็ประจำเดือนธันวา
ประจำเดือนธันวาคมค่ะ
ค่ะก็เดี๋ยวเรามาเสริมหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ
ก็ชาวราศีธนูเนี่ยนะคะ ก็ให้สัญลักษณ์เลยกับไพ่นะคะ เป็นคนครึ่งม้ายิงธนูนั่นเอง
อ๋อใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็สีประจำก็จะเป็นสีส้มนะคะ ให้เน้นสีส้มเข้าไว้นะคะเป็นสี
เน้นสีส้มเข้าไว้
เสริมดวงนั่นเองนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราไปกันที่ราศีต่อไปได้เลยค่ะ
ราศีต่อไปเลยค่ะ